ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะทอประกาย ส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์ ส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Nine Entertain Night Live นะคะ แป๋วเองค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐนะคะ ก็อย่างที่เห็นไปนั่นแหละ เวทีอันยิ่งใหญ่ของเรากำลังจะกลับมานะคะ Nine Entertain Award ค่ะ คุณผู้ชม ความอุ่นหนาฝาคั่งและความอบอุ่นจากพี่น้องในวงการบันเทิงที่จะรวมตัวกันกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ คอยติดตามรายละเอียดไว้นะคะ บอกได้เลยว่า coming soon ค่ะ ส่วนข่าวแรกในคืนนี้นะคะ ต้องขอยกพื้นที่การอมยิ้มให้กับนายณภัทรก็ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่มีการเอ่ยถึงใบเฟิร์นเนี่ยแป๋วพนันกันได้เลยนะ ว่าเดี๋ยวพอเราดูไปเราก็จะยิ้มตามไปด้วยค่ะ
บอดี้การ์ดครับกลัวหายครับ จริง ๆ อยู่ญี่ปุ่นก็กลัวเขาหลงนะครับใช่กลัวเขาหลงญี่ปุ่น
แต่อยู่ไทยเราหลงเขา
ให้เขาหลงผมก็พอ
ไม่ต้องบอกก็รู้อะเนอะว่าหนุ่มหล่อละมุนนายณภัทรน่ะคลั่งรักน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเบอร์ไหน ก็เล่นหยอดคำถามผ่านสื่อแบบนี้ตลอด แถมล่าสุดที่เจ้าตัวไปไหว้พระแก้ปีชงกับหมอดูคนดัง และพี่ชายคนสนิทหนุ่มกรรชัย ก็ยังไม่วายขอเสริมสิริมงคลเรื่องความรัก ชนิดที่กลบเรื่องไม่ดีจากปีชงไปเลยจ้า
เจอไม่ดีหรอ จริง ๆ มันก็อาจจะเรียกว่าเป็นอุปสรรคเล็กน้อยในการใช้ชีวิต ก็มีเรื่องเอ่อเรื่องเรื่องบ้านนิดนึงอะไรที่เราต้องจัดการเรื่องงานเรื่องบางอย่างเรื่องสุขภาพอะไรก็เป็นปัญหาที่ผมรู้ว่า common แล้วกันครับพี่ช้างให้ให้ขอเรื่องความรักเยอะๆตอนนี้ แกก็แกก็แนะนำว่าอันเนี้ยนายนี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ว่าก็ดีขึ้นนะก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ น่าจะ <laughs> น่าจะได้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ
และแม้ช่วงนี้คนของใจหนูใบจะบินไปต่างประเทศไปล้านลากับก๊วนเพื่อนถี่ยิบ แต่น้องนายก็ย้ำชัดว่าใจไม่ห่าง เพราะเซฮายข้ามประเทศกันอยู่ตลอดอยู่แล้วจ้า
แน่นอนค่ะ คนดูก็ต้องอมยิ้มตามเพราะความหวานใช่ไหมตามเรื่องความหวานของอีกหนึ่งคู่นะคะ เขาเพิ่งจะไปเที่ยวต่างประเทศมาเหมือนกัน ก็คือไมค์กับปุ๊กลุกค่ะ ทีนี้จากข่าวที่เราได้ยินกันมาว่า เอ๊ะปุ๊กลุกเนี่ยเขาจะกลับไปที่สังกัดเก่าหรือเปล่าอ่ะอันนี้เราก็ไปถามจากไมค์มาให้ค่ะ
ก็เคยมีข่าวลือว่านางเอกที่เคยสลัดปีกเตรียมหวนกลับมาซบบ้านหลังเก่า จนหลายคนพุ่งเป้าไปที่สาวตาคมปุ๊กลุกฝนทิพย์สาวคนสนิทสนิทของหนุ่มไมค์ภัทรเดชงานนี้หนุ่มไมค์ที่ดูมีพิรุธตั้งแต่ถูกจ่อไมค์ถามประเด็นดังกล่าว แม้จะใจแข็งไม่หลุดปากให้คลายความสงสัย แต่ก็ไม่วายหลุดบางประโยคให้แฟนๆคิดต่อกันเอาเองค่ะ
ก็มาเล่นด้วยกันดิ รออยู่ ส่วนตัวปุ๊กลุกเองเขาก็เป็นอิสระเนาะ เออละครเขาก็มีคนติดต่อเข้ามาจากหลายที่อยู่แล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีช่องเจ็ดหรือเปล่า ผมเล่นละครเรื่องแรก ๆ กับเขา แล้วเขาเป็นเหมือนกับคุณครูการแสดงผมอ่ะเออผมจำได้ว่าเวลาผมเล่นกับเขามันรู้สึกยังไงเขาเป็นคนที่ส่งดีมาก แล้วมันทำให้เราแทบโอ้โหเราแค่รับอย่างเดียวแล้วก็ส่งกลับคืนอ่ะเออมันสนุกนะฮะ
แต่พอนะวันนี้มันสนิทกันมากขึ้นแล้วมันเล่นกันมันจะไม่มีความ เขาเขินด้วยความสนิทกัน
ต้องลองไม่รู้ต้องลอง จริง ๆ เรื่องงานก็ก็ปรึกษากันบ้าง แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกันรายละเอียดครับ แต่แต่ก็พอได้ยินมาว่ามีมีแบบหลายๆที่ติดต่อเข้ามาครับ อืม
แต่รอลุ้นได้ว่าถ้ากลับมาก็ได้ได้ละครด้วยกันแน่นอน
ถ้ากลับมาก็แน่นอน
เรื่องแรกประเดิมเลยรับน้องกลับบ้าน
ใช่ถ้าเขากลับมาแน่
ส่วนทริปเที่ยวทั้งอเมริกาและไต้หวันกับหวานใจ เอ้ย กับเพื่อนคนที่สนิทที่สุด หนุ่มไมค์บอกว่าทั้งสองทริปแทบจะเป็นการตามใจสาวปุ๊กลุก ที่เน้นไปลิ้มรสของอร่อย ซึ่งทุกโมเมนต์ความสุขก็เตรียมอัปโหลดลงช่อง YouTube ของทั้งคู่ ให้แฟนๆได้ติดตามกันด้วยค่ะ
อ่ะไมค์เขาก็ออกมาตอบแทนปุ๊กลุกนะคะ น้องณิชาค่ะเขาก็ออกมาเคลียร์แทนเฮียโตโน่เหมือนกันนะคะ คือเฮียโน่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบเวลาที่เขาทำงานใช่ไหมเขาจะอินกับ character ของตัวละครมากจนแบบแทบจะสลัดไม่หลุดคำถามก็คือตอนนี้สลัดหลุดหรือยังคะ
ล่าสุดสาวณิชายืนยันว่าแฟนหนุ่มหายจากอาการดังกล่าวแล้วล่ะค่ะ
ดีแล้วค่ะ ดีดีค่ะ จริงๆ เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นแบบช่วงที่เขาถ่ายขุนผาว่าว่าว่าหลุดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัวไหมหรอ ก็กลัวกลัวนะคะ แต่มันมันเป็นความกลัวแบบหลาย ๆ ด้าน ไม่ใช่กลัวว่าเขาจะมาแบบเป็นเสือดำใส่เรานะ ก็กลัวว่าแบบเออถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย ๆ แล้วแล้ว เออมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเก่งมากเลยที่แบบว่าทุ่มเทกับงานงานหนึ่งได้ขนาดนี้ แต่ว่าพอในเป็น part ของส่วนตัวก็รู้สึกว่า เต็มที่ได้แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนที่โตโน่ทุ่มสุดตัวใส่เต็มคาราเบลทุกงาน จนแฟนๆออกปากเป็นห่วงว่าโตโน่จะใช้ร่างกายหนักเกินไป หวานใจอย่างสาวณิชาก็ยอมรับว่าเป็นห่วงบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยห้าม เพราะเข้าใจว่าเป็นการทำงานค่ะ
ตามมาด้วยเรื่องราวของน้องแพรวาณิชาภัทรนะคะ ก็ออกมาคุยกันหน่อยแหละ เพราะว่าเขาไปออกรายการออนไลน์รายการของน้องติชาใช่ไหมแล้วก็มีการคุยกันเรื่องบนเตียงอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะตัดจัดเต็มอยู่สักหน่อยนะคะ ก็เลยเจอดราม่าเข้าไป แต่ว่าน้องแพรวาก็บอกว่าก็ don't care ค่ะ
ก็เพราะสาวแพรวาณิชาภัทรบอกเล่าประสบการณ์เรื่องบนเตียงแบบจัดเต็มในรายการออนไลน์ของสาวแซบติชากันติชา จนถูกมองว่าลบภาพสาวใสวัยฮอร์โมน สาวแพรวาบอกชัดไม่ซีเรียส เพราะวัยที่ใกล้เลขสามแล้วตนก็เป็นมนุษย์ปกติธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ
อันนั้นมันเป็น character ที่เราเล่นนะคะทุกคนตัวจริงเราก็ใช้ได้อยู่ เราเป็นคนปกติค่ะขายสวย เราก็รู้สึกว่ามันพูดได้สังคมเราเปิดกว้างด้วยด้วยอายุเราแล้ว เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเลยวัยที่แบบมันต้องมันต้องผ่านการเรียนรู้มาเยอะมากแล้วแหละ
คนปัจจุบันเขาว่ายังไงบ้างกับ เรื่องราวที่เราไปเผยแพร่
เฮ้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะ
เขาดูจบไหม
เขาดูโอ้ยเขาเป็นแฟนคลับโนหนึ่งเขาดูทุกรายการที่ไป
ไม่ตกใจใช่ไหมที่เราแบบเผยตัวตนด้านนี้ออกมา
โอ้ยมันมีตัวตนมุมอื่นที่เขาตกใจมากกว่านี้แล้ว
ส่วนที่ค่ายเพลง High Cloud Entertainment ร่อนจดหมายการสิ้นสุดสัญญาของสาวแพรวา เจ้าตัวยืนยันเป็นการจากกันด้วยดี หมดสัญญาที่เซ็นไว้ สอง ปี ซึ่งตนเกรงใจค่ายที่ช่วงหลังเทเวลาให้งานแสดงมากกว่าร้องเพลง ก็เลยตัดสินใจไม่ต่อสัญญานั่นเองค่ะ
เออก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะน้องแพรวาเขาก็แบบเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะเขาก็จะแบบมีวิธีการคิดที่ค่อนข้างจะเปิดกว้าง แล้วก็อาจจะไม่ได้แคร์อะไรมากนัก ถ้าหากว่าพูดไปแล้วรู้สึกว่าปกติเป็นธรรมชาติไม่ได้เสียหายอะไรเอออันนี้ป้าเข้าใจได้อยู่ค่ะ ตามมาด้วยเรื่องราวของเชอรี่เข็มอัปสรนะคะ คนนี้เนี่ยดูเป็นคนใจเย็นๆนิ่งๆใช่ไหมคะแต่เชื่อไหมว่าสมัยก่อนน่ะน้องเขาก็ใจร้อนอยู่เหมือนกันนะ
ถูกยกให้เป็นผู้หญิงที่เคียงคู่มากับความสวยเรียบร้อยเสมอค่ะ ถึงอย่างนั้นนะคะสาวเชอรี่เข็มอัปสรที่ผ่านการร่วมงานกับคนบันเทิงมามากมายก็เอ่ยปากว่ากว่าตนจะเย็นนิ่งเหมือนน้ำในแก้วได้อย่างทุกวันนี้ก็เคยขึ้นชื่อเรื่องความใจร้อนมาก่อน จนบางครั้งนิสัยแย่ๆที่พยายามแก้ไขในตอนนั้น ถึงขั้นกระทบคนรอบข้างมาแล้วเหมือนกันค่ะ
ค่อนข้าง ไม่ยอมคนพอสมควรอืมแต่ว่า ตั้งแต่ เอ่อเนี่ยเป็นตั้งแต่เด็กนะจริงๆแล้วเป็นตั้งแต่เด็กเพราะว่าอาจจะด้วยความเป็นลูกคนเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าพอเริ่มมาทำงาน ก็โชคดีที่มีอายุวดีไทยรันนะคะคอยสอนคอยบอกคอยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเหมือนแบบค่อยๆปรับปรุงตัวเป็นคนซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง <laughs> มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียไงใช่ไหมบางทีหน้าเก็บไม่อยู่ คือรู้สึกอะไรหน้าแบบ หลบตาก็แล้ว <laughs> ผิวก็ยังแสดงออกมาอะไรเงี้ยก็มีเราก็เสียใจกับสิ่งที่เรา เราเอ่อไม่น่าพูดแบบนั้นไปเลยหรือว่าเราน่าจะแบบ เอ่อ มีวิธีการรับมือที่ดีกว่านี้รับมือกับอารมณ์ของตัวเองที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยก็มี
ใจร้อนจริงๆมันมันมีประโยชน์ของมันไหมพี่เชอรี่
ใจร้อนถ้าจะใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะก็คือว่า ใช้ในทาง positive ก็คือทำอะไรให้เร็วหมายความว่าเอ่อเราใจร้อนอย่างเงี้ยแล้วเราแบบอยากจะทำอย่างหนึ่งให้เสร็จอ่ะเรามีความมุ่งมั่นอ่ะมันจะมีความแบบผลักดัน drive ตรงนั้นอ่ะมันจะทำให้งานเสร็จได้เร็วแต่ว่ามันก็ต้องไป combine กับคุณสมบัติอย่างอื่นด้วยในเรื่องของความรอบคอบในเรื่องของการแบบละเอียดอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเชอรี่ย้ำนะคะว่าหากใจร้อนอย่างเดียวไม่คิดหน้าคิดหลัง ก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตกับคนหมู่มาก ต้องพยายามตั้งสติลดละอารมณ์จากหนักเป็นเบาให้เร็วค่ะ
อย่าว่าแต่เรื่องความใจร้อนเลยนะคะแม้กระทั่งเรื่องของความเครียดอะค่ะเขาบอกว่าถ้ามีความเครียดคอยเป็นแรงหนุนอยู่สักนิดหนึ่งย้ำนะคะว่าสักนิดหนึ่งงานก็จะเคลื่อนไปได้ดีเหมือนกันนะคะ พามาต่อค่ะปอยฝ้ายมาลัยพรนะคะคนนี้เนี่ยงานวงการก็แน่นคุณผู้ชมแล้วธุรกิจน้ำปลาร้ารุ่งค่ะ
ไม่เพียงงานในวงการบันเทิงและการร่วมแจมในวงหมอลำต่างๆ จะเป็นงานหลักที่สร้างรายได้ให้ปอยฝ้ายมาลัยพร แต่เจ้าตัวยังลุยทำธุรกิจน้ำปลาร้าที่ปลูกปั้นมากับมือ แถมยังวิ่งส่งของและเข้าหาลูกค้า เพื่อนำสินค้าไปวางจำหน่ายในร้านต่างๆอีก ซึ่งปอยฝ้ายบอกว่าค่อยๆเรียนรู้ด้วยตัวเอง ส่วนชื่อเสียงที่สร้างมาก็มีส่วนช่วยบ้าง แต่ไม่เท่ากับการต้องลงพื้นที่ไปขายด้วยตัวเองเลยค่ะ
ยังไม่มีแบบว่ากำลังโฆษณาเยอะ เราก็ต้องพี่ต้องลุยเอง อย่างไปซูเปอร์สโตร์แต่ละจังหวัดเราจะมีรถของเราไปส่งเอง เรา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 ยังไม่จ้าง เราต้องคิดค่านั้นค่านู้นค่านี้ค่าอะไรเยอะแยะค่าขนส่ง เอ่อกับรายได้ของขวดนี้กี่บาทกี่บาทนี่เหลือกี่บาท ถ้าขายจริงๆกำไรมันได้ถึงสามบาทสี่บาทห้าบาทคำนวณมันก็โอ้โหกับยอดขายมันหักลบกลบหนี้แล้วมันมันยังขาดทุนอยู่ แต่เราแต่เราก็ต้องสู้เพราะว่าเราสร้างแบรนด์ คิดคิดซะว่ามันเป็นช่วงที่เราลงทุนอยู่ ฝากปลาร้านี่พี่ต้องไป พี่ต้องไม่ใช่เป็นนักร้องนะพี่ต้องไปแบบแบบเซลล์อะแบบพ่อค้า บางเขาไม่รู้นะเขาเขาไม่รู้เลย ใช่ใครอะใครอะอย่างนี้ก็มีทำอะไรผลิตอะไรอะ ยังไงอย่างงี้อย่างนี้ก็เราเราก็ต้อง ต้องต้องตรงนั้นเราต้องยอมยอมแบบนั่งรอตั้งแต่ห้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเพื่อจะไปพบเจ้าของห้าง อันนี้เออมันก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆดีถ้าเราไม่ทำเราไม่รู้ว่ามันยากลำบากแค่ไหนต้องไปย้ำย้ำย้ำช่วยโปรพี่ก็ต้องไปจัดมินิคอนเสิร์ตมีคีย์บอร์ดมีอะไรพี่ก็ต้องไปร้องขายช่วยห้างนั้นอย่างเงี้ย
ปอยฝ้ายยังบอกว่าเริ่มชื่นใจกับธุรกิจที่สร้างมากับมือ จากเดิมที่ผลิตเดือนละ ห้าพัน ขวด ปีนี้พุ่งมาสองเท่าเป็นเดือนละหมื่นขวดแล้วละค่ะ
และเดี๋ยววันจันทร์นี้นะคะ ห้า หนุ่ม Last One จะมาเขย่าเวที ไนน์เอ็นเตอร์เทน แห่งนี้ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ส่วนคืนนี้แป๋วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ